ความตั้งใจของทางบริษัท Lady Solution จำกัด โดยเภสัชกรหญิงพรภัทรรักษ์อาชามณีพาดาพัฒน์ได้ศึกษาค้นคว้าและสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ จากสารอาหารที่มีงานวิจัยรองรับ และในครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญของบริษัท Lady Solution จำกัด ที่สร้างความร่วมมือทางวิชาการ กับคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ ทั้งสาขาเทคนิคการแพทย์ สาขากายภาพบำบัด สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา สาขารังสีเทคนิค สาขานิติวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีการเรียนการสอนในระดับบัณฑิตศึกษา ทางด้านชีวเวชศาสตร์ทางการแพทย์ และคณะยังมีบุคลากรที่มีคุณภาพ ที่ได้ตีพิมพ์งานวิจัยในวารสารชั้นนำระดับนานาชาติ พร้อมรางวัลสิ่งประดิษฐ์หลายเวทีทั่วโลก จึงเป็นจุดเริ่มต้นของวัตถุประสงค์ของการร่วมมือในครั้งนี้ครับ
ก็ในแบรนด์ Lady Solution นะคะคือเราออกแบบสินค้าเพื่อดูแลจริงๆตั้งใจเลยดูแลสำหรับผู้หญิงวัย 40 อัพนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าด้วยการทำงานด้วยภาวะความเครียดด้วยหลายๆอย่างที่เราต้องดูแลค่ะเลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยจริงๆ 30 ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มมีความเสื่อมแล้วเริ่มมีความแก่แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงเกลียดที่สุดก็คือความแก่ถูกไหมคะแต่ดังนั้นเนี่ยการดูแลนอกจากการปรับพฤติกรรมแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีจริงๆจะสามารถช่วยชะลอการแก่ได้จริงในทุกๆมิติเลยค่ะทั้งในด้านของฮอร์โมนเองทั้งในด้านของรูปลักษณ์หน้าตาภาพลักษณ์หรือรวมถึงเส้นผมที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ
พอชื่อ
ทำไมถึง
Lady เนี่ยมันจะเฉพาะผู้หญิงเลยใช่ไหมคะ
จริงๆตั้งใจสำหรับเฉพาะผู้หญิงโดยเฉพาะเลยค่ะเจาะจงเลยเพราะว่าสารสกัดทุกอย่างเนี่ยเราคัดสรรว่าดีและปลอดภัยสำหรับผู้หญิงดีและปลอดภัยสำหรับผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ณตอนนี้ของ Lady ที่เคยทำมามีอะไรบ้างแล้ว
ค่ะก็ตัวหลักเลยจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลกลุ่มผู้หญิงวัย 40 อัพที่ฮอร์โมนลดลงนะคะคือผู้หญิงเนี่ยพออายุ 40 อัพปุ๊บเนี่ยฮอร์โมนจะลดลงประมาณ 20-25% แล้วมันส่งผลต่อหลายๆอย่างอาจจะเริ่มแรกจากอาการนอนไม่หลับเลยนะคะจะหลับยากหลับไม่สนิทตื่นกลางดึกตื่นแล้วนอนต่อไม่ได้บางคนมีอาการร้อนวูบวาบมีอาการเหงื่อออกตอนกลางคืนนะคะบางคนมีภาวะ ที่เรียกว่าทำให้ครอบครัวร้าวฉานเลยมันเป็นภาวะสภาวะภายในร่างกายนะคะรวมถึงอารมณ์วีนเหวี่ยงหดหู่ซึมเศร้าพวกนี้ค่ะผิวแห้งบางคนรู้สึกเหมือนมีตัวแมลงมาไต่อะไรแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากความพร่องของฮอร์โมนแต่เมื่อเราอะค่ะคืนสมดุลให้กับร่างกายนะคะด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องไม่เพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งมดลูกเพราะว่าพอพูดถึงฮอร์โมนอะเราจะรู้เลยว่ามันเสี่ยงมากนะที่คุณจะไป เข้าใกล้มะเร็งเต้านมหรือมะเร็งมดลูกซึ่งมันไม่คุ้มกันเลย ที่เราจะกลายเป็นว่าเรามาลดความรำคาญทางกาย แต่กลายเป็นว่าเราดันมีโรคร้ายในอนาคตนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะให้ความสำคัญตรงนี้เป็นจุดแรกในการคัดเลือกสารสกัด สารสกัดของเราเนี่ยคือปลอดภัยมีการใช้มายาวนาน มากกว่า 10 ปี 17 ประเทศทั่วโลกได้รับรางวัลที่เรียกว่าเป็นระดับโนเบลของเกาหลีเลย เพราะว่า มีเฉพาะแค่ฮุนไดซัมซุง LG เท่านั้นที่ได้รับรางวัลนี้ เราคัดเลือกสารสกัดนั้นมาใส่ในผลิตภัณฑ์ แล้วพอมาใส่ในผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยนะคะ ตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวไวทองหรือ e s e l a Pro M4X ของเราอะค่ะ เราเรียกว่าได้ไปประกวดที่งาน Invention Geneva ซึ่งบอกว่าเวทีนี้ไม่ได้เป็นเวที Marketing แต่เป็นเวทีที่นักวิจัยทั่วโลก คาดหวังรางวัลจากที่นี่ เพราะมันเป็นเวทีที่เรียกว่ามีการรองรับทาง วิชาการสูงมากนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับรางวัลเหรียญเงินในปี 2522 ค่ะ แล้วก็เป็นการต่อยอดมาจนถึงผลิตภัณฑ์ตัวล่าสุดก็คือผลิตภัณฑ์เส้นผมนะคะ แต่ตัวผลิตภัณฑ์เส้นผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราด้วยความที่ว่าเราดูผลิตภัณฑ์ในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผลิตภัณฑ์เส้นผม แล้วก็เน้นเฉพาะสำหรับคุณผู้ชาย เพราะว่าเขาจะไปเน้นที่การยับยั้งฮอร์โมนนะคะ แต่ว่าตัวนั้นจะใช้ไม่ได้ผลสำหรับผู้หญิงนะคะ ทีนี้เราก็เลยพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิง เพราะว่าผมกับผู้หญิงเนี่ย คือมันเป็นหลังคา มันเป็นอะไรที่แบบมันอยู่บนศีรษะของเราเนาะนะคะ แล้วก็ทางเลือกอ่ะมันก็จะมีเราไม่ว่าเราจะไปเขาเรียกว่าเราจะไปปลูกผมหรือจะไปอะไรเนี่ย มันไม่สามารถที่จะแบบคือรู้สึกว่ามันจะต้องมีช่วงน่าเกลียดอ่ะ <laughs> แล้วเราก็รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ผลิตภัณฑ์ที่ไปช่วยบำรุงฟื้นฟูจากภายใน เรียกว่ามันไปปรับเขาเรียกว่ามันไปปรับ micro environment คือความเครียดทำให้ผมร่วง ความเครียดทำให้ผมหงอก ความเครียดทำให้ผมเสียได้จริง แล้วเรายังไดอีก เรายังดัด เรายังสระ เรายังย้อม พวกนี้ค่ะ มันทำให้เกิดอนุมูลอิสระในบริเวณเส้นผมเนี่ยเยอะนะคะ แต่ตัวนี้มันไปขจัดนะคะ อนุมูลอิสระปรับให้มันพร้อมกับการงอกของเส้นผม แล้วเรายังใช้สารสกัดที่ ของ มหาวิทยาลัยเมเปิลนะคะ ประเทศอิตาลี ที่มีงานวิจัยมากกว่า 500 ฉบับ มี clinical study นะคะนำมาใส่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ไปยืดอายุเขาเรียกว่ายืดระยะการเจริญเติบโตของเส้นผมที่ตัวตั้งต้นเลย ดังนั้นตัวนี้เลยใช้ได้ผลทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วย เพราะสารสกัดหลักเนี่ยเราใช้สารสกัดจากอิตาลี แต่เป็นที่ทราบกันดีว่าอิตาลีอะค่ะเป็นประเทศที่ติดอันดับหัวล้านมากที่สุด top 3 ของโลกนี้เลย และสารสกัดตัวนี้แพร่หลายใช้กันแบบยาวนานนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเราเอามาใส่ในผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็เป็น co-branding แบรนด์เดียวในประเทศไทยณปัจจุบันนี้ แล้วใส่เต็ม effective dose ด้วยค่ะ
คุณสมบัตินี่คือลดการหลุดร่วงแล้วสร้างผมใหม่ด้วยไหมคะ
สร้างผมใหม่ด้วยค่ะ ลดการหลุดร่วงสร้างผมใหม่ด้วยนะคะ ก็ในอันเดียวกันไม่ว่าจะผมร่วงจริงๆ ผมร่วงจากฮอร์โมนนะคะ ผมร่วง ด้วยวัยอายุนะคะ 40 up ผมร่วงวัยทองผมร่วงจากการดัดสระ ยืดย้อมนะคะหรือผมร่วงจากโรคต่างๆบางทีเนี่ยเรามีการใช้ยาผมร่วงเราผมร่วงจากโรคต่างๆตัวนี้เนี่ย มันพิเศษถึงขนาดที่ว่าเรา มันมีงานวิจัยว่าสารสกัดตัวนี้ค่ะแม้กระทั่งคนที่ใช้เคมีบำบัดอ่ะเราก็จะเห็นว่าคนที่ใช้เคมีบำบัดผมร่วงใช่ไหมคะผมถูกทำลายด้วยเคมีบำบัดขนาดนั้นเส้นผมขึ้นได้อะค่ะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากในการเลือกสารสกัดตัวนั้นมาใส่นะคะแล้วก็เป็นสูตรที่เราเองเนี่ยพอทำเป็นสูตรแล้วเราก็มีการวิจัยในระดับเซลล์นะคะเส้นผมเลยกับธรรมศาสตร์แล้วผลวิจัยออกมาดีมากค่ะโอเคเลยเรียบร้อยแล้ว
ต้องทานนานแค่ไหนคะถึงจะเห็นผลลัพธ์
ถ้าผมร่วงนะคะหยุดการหลุดร่วงเนี่ยจะสังเกตแล้วแต่คนนะคะแต่ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้เริ่มเห็นแล้วว่าผมไม่หลุดร่วงแต่ว่าเรื่องของการผมงอกเนี่ยมันจะขึ้นกับแต่ละบุคคลเพราะว่ามันจะต้องไปขจัดถ้าคุณมีความเครียดคุณพักผ่อนไม่พอหรืออะไรก็ตามมันต้องไปขจัดอนุมูลอิสระบริเวณนี้แล้วใช้เวลาแล้วผมเวลามันงอกค่ะมันงอกจากข้างในคือมันอาจจะงอกแล้วแต่มันยังไม่แทงออกมาดังนั้นใช้เวลานิดนึงเรื่องผมงอกใช้เวลา 2-3 เดือนนะคะตามงานวิจัยเนี่ยเราใส่สารสกัดตามงานวิจัยเลยทาน 1-2 เม็ดทาน 2 เม็ดเป็นเวลา 2 เดือนหลังจากนั้นวันละ 1 เม็ดครอบคลุมเรื่องแก้ปัญหาเส้นผมทุกเพศทุกวัยค่ะ
แล้วแบบนี้มันจะช่วยเรื่องผมหงอกไหมคะ
ผมงอกต้องบอกว่าเป็น step ถัดไปนะคะเป็น step ถัดไปที่ทางบริษัทเนี่ยก็มีความตั้งใจอยากจะแก้ปัญหาอันนี้ให้ได้ด้วยเหมือนกันเพราะเราก็รู้ว่ามันเป็นปัญหาที่ มันจะต้องจัดการให้ได้ค่ะก็เรา มีหลายๆทีมค่ะที่เรากำลังพัฒนาอยู่ในการแก้ปัญหาผมหงอกโดยตรงค่ะ
ค่ะในอนาคตนอกจากครีมเนี่ยจะมีแบบสระผมอีกแบบเป็นครีมอีกค่ะ
มีค่ะมีผลิตภัณฑ์ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่เราดูแลที่เรากำลังพัฒนาอยู่จะเป็นเกี่ยวกับเซรั่มนะคะแล้วก็มียาสระผมยานวดผมก็คือเรียกว่าดูแลเส้นผมให้เรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
การวิจัยกับธรรมศาสตร์ตอนนี้ไปอยู่ขั้นตอนไหนแล้วคะ
ค่ะในสำหรับตัวส่วนผลิตภัณฑ์เส้นผมนะคะการวิจัยในระดับเซลล์เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เรากำลังคุยกันถึงเรื่องของการที่จะนำสินค้าตัวนี้ค่ะเพราะว่ามันได้ผลดีแล้วเราก็กำลังจะนำสินค้าเนี่ยไปประกวดในระดับนานาชาติในปีนี้นะคะเราก็กำลังเลือกงานกันอยู่แล้วก็ กำลัง plan อาจจะมีการขอทุนเพื่อวิจัยต่อไปค่ะ
คาดหวังไหมครับที่จะต้องได้รางวัลภายในปีนี้
คือจริงๆสินค้าเราอะค่ะเป็นสินค้าที่ดีทั้งในเรื่องของการที่ถ้าเรามาเรียกว่ามีการเซ็น MOU ร่วมกับทางธรรมศาสตร์ หรือว่าในการส่งประกวดเนี่ยวัตถุประสงค์หลักจริงๆอะค่ะเราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาได้เรียกว่า มีข้อมูลหรือหลักฐานในการตัดสินใจมากขึ้นในการเลือกว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่มันปลอดภัยจริงๆแล้วมันดีแล้วมันได้ผลจริงๆแต่พอเมื่อเขาได้เลือกครั้งแรกไปแล้วอะค่ะพันมาเชื่อเลยว่าสินค้าตัวนี้มันจะทำให้ผลลัพธ์ของมันน่ะเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำอย่างแน่นอนเพราะในเรื่องของประสิทธิภาพและความปลอดภัยเรามั่นใจมากก่อนที่เราจะลงสู่ตลาดอยู่แล้วค่ะ
คาดว่าคนไทยจะได้ ทดลองใช้ตอนไหนคะ
สินค้าตัวผมตอนนี้ออกวางจำหน่ายแล้วนะคะเราแค่รอวันแถลงข่าววันนี้แล้วเราก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ
อืม
ค่ะ
ฝาก
หาซื้อได้ที่ไหน
โอเคค่ะสินค้าตัวผมนะคะชื่อสินค้า Alosol นะคะสามารถ search เข้าไปได้นะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็จะมีตัวแทนจำหน่ายนะคะจำหน่ายเราก็สามารถสั่งซื้อได้เลยทุกร้านก็คือราคาเดียวกันค่ะ